สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ การดูเป็นการดูโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีมีนในการเลือกไพ่สิบใบนะคะ ไพ่ใบแรก หกดาบค่ะ หกดาบคือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงจากจุดเดิมไปสู่จุดใหม่ จุดเดิมอาจจะเป็นจุดที่คุณไม่พึงพอใจ เป็นจุดที่ทำให้คุณผิดหวังออกไปจากความผิดหวังเพื่อไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิม บางคนบางท่านอาจจะย้ายที่อยู่ย้ายบ้านก็ได้ หรือบางคนบางท่านอาจจะบ้านอยู่ใกล้น้ำ เอ่อ อยู่ใกล้แม่น้ำ อยู่ใกล้ทะเล ใกล้ภูเขาแบบนี้ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทาง หรือยกย้ายการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ได้ ราชินีถือเหรียญ คุณกำลังจะรวยนะคะ คุณออกจากสถานการณ์ที่มันมีความทุกข์ในด้านของการเงิน แล้วจะเป็นคนที่ร่ำรวยมากๆ ถ้าในด้านของความรักคุณจะได้ความรักที่มันมั่นคง ได้พักผ่อน ได้พักผ่อน ได้รู้สึกอิ่มเอมใจ แล้วก็รู้สึกว่า ได้หยุดพักกับบางสิ่งบางอย่าง หยุดพักกับความเหนื่อย ความท้อแท้ ความสิ้นหวัง อยู่ในโหมดของความสบายใจ แล้วก็เจ็ดดาบ เจ็ดดาบคือก่อนหน้านี้คุณน่าจะเจอสภาวะที่ถูกบั่นทอนในเรื่องของความรักเนาะ ถูกหลอกลวง ถูกหักหลัง ถูกซุบซิบนินทา ถูก เอ่อ โดนแบบเยอะค่ะ ถูกแบบเอารัดเอาเปรียบมากๆในเรื่องของความรักก็ได้ บางคนบางท่านก็เจอการนอกใจ เอ่อ เจอการถูกแทงข้างหลังอะไรแบบนี้เกิดขึ้น แปดไม้เท้า อืม แล้วก็หกถ้วย สี่เหรียญ ราชินีถือดาบ เด็กถือไม้เท้า แล้วก็หกเหรียญ อืม energy ของคุณนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมา มันบ่งบอกว่าก่อนหน้านี้คุณน่าจะเจอสถานการณ์ความรักที่มันผิดหวัง เจอคนนอกใจ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่แอบรักใครบางคนก็ได้ แอบรักคนที่ เป็นคนชาวธาตุไฟก็ได้ค่ะ มันมีโอกาสที่ เหมือนคุณอยากเติบโตในเรื่องของความรักอะแต่ความรักมันมันนิ่งๆเนาะคุณไปแอบรักคนที่แบบว่าเป็น introvert ก็ได้ คนคนนี้ก็ไม่ได้สนใจคุณ จนทำให้คุณแบบว่าต้องเบี่ยงเบน ต้องเบี่ยงเบนความรักครั้งใหม่หรือเบี่ยงเบนสาย สาย สายทานในเรื่องของความรัก วินาศ ฉับไว วิทยากร ซื่อตรง แล้วก็ หลับไม่ลง ฝันกลางวัน คุณน่าจะเจอสถานการณ์ที่ โดนเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของความรักเนาะ คุณเป็นผู้ให้ แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาอาจจะเป็นในเรื่องของการ ถูกนอกใจ ถูกบั่นทอน อืม จนตอนนี้คุณ คุณรักตัวเอง แล้วก็ไม่อยากให้ใครมาเอาเปรียบคุณอีกเนาะ คุณเป็นคนฉลาดค่ะ ฉลาดคิด ฉลาดเลือก ตอนนี้คุณอยู่ใน energy ที่อยากทำงาน อยาก ให้ตัวเองเติบโตมากๆในเรื่องของการทำงาน อยากมีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน มีความร่ำรวย แล้วก็เหมือนกับ ความสัมพันธ์ของคุณ ก่อนหน้านี้น่าจะเลิกลากันไปเนาะ อยู่ใน energy ที่ คุณมุ่งมั่นมากๆตอนนี้กับการทำงาน มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น คุณได้เริ่มอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองหรือ รักตัวเองมากขึ้น คุณอาจจะอยู่ในเส้นทางของการเป็นสายบุญ ชอบเข้าวัดทำบุญ หรือไม่ก็ เหมือนกับ พยายามลืมทุกอย่าง ลืมความทุกข์ที่เคยเกิดขึ้น ลืมคนคนนั้นที่ทำให้คุณอกหักก็ได้ ตอนนี้คุณอยู่ใน energy ที่อยากจะพักผ่อน อยากพักกับความรัก อยากโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากๆ แต่ มันก็มีแต่เนาะ เหมือนคุณพยายามอยากทำให้ความฝันเป็นจริง อยากทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้ ให้ตัวเองแบบลืมความรักครั้งก่อน ให้ตัวเองลืมความรักครั้งก่อน อืม แต่คุณก็ มันอยู่ในห้วงลึกเนาะ คุณอาจจะไม่ได้ลืมคนคนนี้เลย เพราะว่าไพ่ของวันวานมันเกิดขึ้น แล้วก็หกถ้วยมันเกิดขึ้น คุณไม่เคยลืมความรักครั้งเก่าได้เลย คุณก็ยังฝันถึง หรือไม่ก็คิดถึงคนคนนี้ เมื่อเวลาคุณอยู่เงียบๆคนเดียว คุณก็ยังคิดถึง คุณก็ยังคิดถึงคนคนนี้ ฝันถึงคนคนนี้ บางครั้งก็หลับไม่ลง อืม คุณอยากให้ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เหมือนคุณ คุณอยากให้ความซื่อตรงกับความรู้สึกตัวเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อแล้วยังไง ในใจของคุณจริงๆแล้วอยากจะกลับไปนะ อยากจะมีการเริ่มต้นชีวิตความรักครั้งใหม่ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ทำให้คุณเป็นเด็กได้อีกครั้ง เป็นคนที่ยิ้มได้หัวเราะได้ แต่ว่าอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เข้า ไม่เข้าใจไม่ลงตัว หรือไม่ก็ มันอาจจะเป็นความรักในวัยเด็กก็ได้ที่มันยังติดอยู่ในในใจคุณ คุณรู้สึกแฮปปี้กับมัน แต่มีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณและเขาต้องจากกันมา อาจจะเป็นในเรื่องของการ เดินทางหรือโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้ ทำให้คุณเลิกกันไปโดยปริยาย อืม แล้วก็ คุณยังถือกับความรักครั้งนี้อยู่ อาจจะรู้สึก รู้สึกดีๆอยู่ในใจ หรือไม่ก็เก็บมันไว้ในใจ แล้วก็อยู่ในโมเมนต์ที่คุณ ปกป้องตัวเอง คุณอาจจะไม่เคยมีคนอื่นเลย ไม่เคยรักใครมาเลย ก็ยังรักคนคนนี้อยู่ในใจ มันมีโอกาสที่จะกลับมารักกันใหม่นะคะ แล้วก็ สานสัมพันธ์ต่อ เพราะว่าในใจของคุณอยากเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้ตลอด เหมือนคนคนนี้อยู่ในหัวคุณ อืม คนคนนี้เหมือนคุณไม่ได้เอาชนะกับคนคนนี้ได้เลย คนคนนี้จะกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ จะมาเอาชนะคุณให้ได้ แล้วก็ มันจะเกิดเหตุการณ์นี้แบบรวดเร็ว คุณจะได้ โอ Ace of Pentacles คนคนนี้จะพุ่งตรงมาที่คุณเลย จะมาขอโอกาส จะมาปกป้อง อยากได้โอกาสอีกครั้ง อยากได้ ความรักครั้งนี้กับคุณ เขาอาจจะไปสร้างตัวตน เขาอาจจะผ่านฐานะไม่ดีเท่าคุณ หรืออาจจะ ไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเท่าคุณ เขาอาจจะซุ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ตัวเองมีความมั่นคงในเรื่องของการงานเนาะ ตอนนี้เขามีความสำเร็จเกิดขึ้น ตัวตนของเขามีความสำเร็จ มีความรุ่งเรือง มี การงานที่มั่นคง การเงินที่มั่นคง แล้วก็พร้อมแล้วที่จะมาขอคุณ จะมาแต่งงาน จะมาเพื่อให้ความรักมันเป็นไปได้ เขาอาจจะคิดมานานแล้วก็ได้ แต่ว่าเขาไม่สามารถทำได้ มัน มันก็เลยเป็นความรักที่มันจบจากกันไปโดยปริยายก่อนหน้านี้นะคะ ในณปัจจุบันคือ คุณได้รับความรักที่มันเต็มใจ เป็นความรักที่มันค่อยๆเติบโต เป็นความรักที่แบบคนคนนี้พุ่งตรงมาที่คุณ เหมือน เขารู้สึกว่าเขาต้องรีบมา เพราะว่ามีคนที่จะมาจีบคุณก็ได้ เพราะคุณมีออร่า มีความน่ารักมากๆ เขาอาจจะทนไม่ได้ถ้าเห็นคุณอยู่กับคนอื่น หรือทนไม่ได้ที่คุณจะมีคนอื่นน่ะ อืม เพราะว่ามันเป็นช่วงที่หลังชนฝามากๆ เขาจะต้อง แอคทีฟตัวเอง ผลักดันตัวเองมาจุดนี้ให้ได้ เหมือนเขารีบสร้างตัวตน ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะ มาขอคุณแต่งงาน เพราะว่าไพ่ของหนึ่งเหรียญขึ้นหมายถึงอยากแต่งงาน อยากเป็นครอบครัวเดียวกับคุณ อยาก อยากได้รับสิ่งดีๆร่วมกันกับคุณ เขาอยากจะปกป้องคุณนะคะ เก้าไม้เท้าคือการปกป้อง การเป็น ผู้ครอบครอง เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เจ็ดดาบกับแปดไม้เท้า คุณอยู่ในอารมณ์ของการอยากจะประสบความสำเร็จหรือ อยากจะทำให้ความรักของคุณทั้งคู่มันไปทิศทางเดียวกัน แต่สิ่งที่คุณเจอคือเขาอาจจะ เป็นคนที่ ยึดมั่นถือมั่นกับในเรื่องของการเงินอาจจะมีผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันในเรื่องของการเงินก็ได้ หรือเขาเป็นคนที่ เขาถึงยาก โลกส่วนตัวสูง อีโก้อัตตาเยอะ เป็นคนที่พูดตรงๆ ไม่ถนอมน้ำใจคุณเลย อะไรก็เอาแต่ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก ส่วนคุณเหรอ คุณก็อยู่ใน energy ของการต้องทำงานวนไปสิ ดูแลตัวเองวนไปสิ หรืออยู่ใน energy ที่ แบกรับทุกๆอย่าง ด้วยตัวเอง คุณรู้สึกว่ามัน มันเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่จะต้องอยู่แบบนี้ คุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบไปๆมาๆ ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบ ไปในทิศทางเดียวกัน หรือมันไม่เติบโต คุณอยากจะมีความเติบโตในเรื่องของความรักมากกว่านี้ คุณอยากจะ มีความมั่นคง มีความสบายอกสบายใจ หรืออยู่ในโมเมนต์ที่ เขากระตือรือร้นที่จะรักคุณมากกว่านี้ ความสัมพันธ์มันดูนิ่งๆ มันดู มันดูเฉยเกินไป จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องหันกลับมารักตัวเองเนาะ อืม เพราะคุณไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นในเรื่องของการ ถูกล่อลวง ถูกหลอกลวง หรือเป็นในเรื่องของการแบบโดนหลอกใช้ คุณรู้สึกผิดหวังอ่ะ อืม ในเดือนนี้มันมีโอกาสที่คุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้น รู้ว่าตัวเองควรจะต้องออกจากปัญหาเดิมๆ หรือไม่ก็ออกจากจุดจุดนี้ คุณกำลังที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น คุณอาจจะมุ่งมั่นตั้งใจแล้วว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการ ทำงาน คุณโฟกัสกับการทำงานหาเงินตอนนี้ คือเหมือนคุณไม่ได้บอกว่าคุณเลิก แต่คุณถอยห่างออกมาเอง แล้วก็พุ่งพุ่งตรงไปในเรื่องของการทำงาน คุณเป็นคนเก่ง มี passion ในตัวเอง มีหัวคิดที่ดี มีการ มีความรู้ มีความสามารถมากๆ มีความสามารถหลากหลายด้วย คุณเป็นคนที่ใจดีมากๆ แล้วคุณก็จะเจอกับคนที่ใจดีด้วยเหมือนกันนะคะ คุณจะเจอกับคนที่ คุณจะเจอกับคนที่อยู่ในออนไลน์ในโลกโซเชียลก็ได้ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนรักเก่าหรือเป็นคนที่เคย คุ้นหน้าคุ้นตาหรือเป็นคนที่คุณอาจจะรู้จักกันทางโซเชียล เป็นคนที่อาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนรักเก่าแบบ สมัยเด็กสมัยนานมาแล้วก็ได้ มันรู้สึกว่า มันสบายใจพอคุณออกมาจากจุดจุดเดิมแล้วคุณรู้สึกสบายใจเป็นตัวของตัวเองเป็นคนที่ มีความสุขอะ มีอารมณ์ที่มันนิ่งมากๆมีความสุขแล้วก็ความสบายใจไม่ต้องคิดมากไม่ต้องแบกรับภาระหรือไม่ต้องกังวลใจกับสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเนาะอาจจะเป็น เหมือนคุณปลดภาระบางสิ่งบางอย่างใจคุณดูนิ่งมากใจคุณเบามาก มี passion มีการกระตือรือร้นมีมีไฟในใจ มีไฟในเรื่องของการอยากทำอะไรเพื่อตัวเองอ่ะ อืมคุณมีคุณค่าในตัวเองมากๆเหมือนคุณอยากจะทำอะไรเพื่อตอบสนองความรักตัวเองมากขึ้นความรักตัวเองการอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวอยากจะ เดินทาง ไปไหนๆคุณก็อยากทำแบบ เหมือนปลดปล่อยปลดปล่อยกับความรู้สึกที่มันอึดอัดมาก่อนหน้านี้ มีโอกาสที่บางคนบางท่านอาจจะโยกย้ายที่อยู่อาศัยไปอยู่ต่างประเทศหรือ มีโอกาสที่คุณจะได้ไปเที่ยวไป enjoy กับอารมณ์ของตัวเองเพื่อปลดปล่อยสิ่งที่เคยผิดหวังหรือสิ่งที่มันอัดอั้นอยู่ในใจเนาะ อืม คุณเหมือนกับ ไป ไปทำให้ตัวเองกลับมาเป็นตัวเองอ่ะอืมกลับมาเป็นคนที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองอีกครั้ง ไม่สูญเสียตัวตนก่อนหน้านี้คุณรักกับคนคนนั้นอาจจะสูญเสียตัวเองสูญเสียการเป็น ตัวตนของคุณเอง ตอนนี้คุณกลับมามี ความสุขมีความมาบันดาลเป็นคนที่เจ้าเนื้อหน่อยๆก็ได้ กินแล้วก็นอนกินแล้วก็เที่ยวแล้วก็คือสังสรรค์เฮฮาให้ตัวเองมีความสุขที่สุด กำลังฮีลลิ่งใจตัวเองนะตอนนี้คุณ คุณมามีความรู้สึกดีๆอีกครั้งกลับมารักตัวเองอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อกับแม่กับน้องอยู่กับเพื่อน มีความสุขมีความสบายใจมากๆเดี๋ยวเรามาดูต่อกับไพ่สำรับนี้นะคะแล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก โอ้คุณเฉิดฉายมากๆพอคุณหันกลับมารักตัวเองคุณดูโดดเด่นเฉิดฉาย มีคนที่หันกลับมามองคุณด้วยความที่คุณดูแลตัวเอง คุณเฉิดฉายคุณดูสวยคุณดูหล่อคุณดูมีออร่ามีความน่ารักมีความโดดเด่นเกิดขึ้น The Wheel of Fortune มีความโชคดีบางคนบางท่านอาจจะโชคดีได้เงินได้ทองเพิ่มเข้ามา The Lover มีคนมาตกหลุมรักคุณเยอะมาก คุณจะเจอวาสนาของความรัก <laughs> วาสนาความรักของคุณ คุณจะได้เจอกับคู่แท้ คุณจะได้เจอกับคนที่รักคุณจริงๆ คุณจะเป็นคนที่ถูกรักนะคะ อืม เหมือนหลุดพ้นวิบากกรรมเนาะ จบ toxic เจอแต่คนที่มาห้อมล้อม มีแรงดึงดูดกับคนที่จะเข้ามาหาคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ หลุดพ้นจากปัญหาคุณ คุณจะเจอกับความยุติธรรมในเรื่องของความรัก อาจจะเจอกับชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีมิถุน ชาวลัคนาราศีมีน อาจเป็นชาวธาตุมาธาตุไฟก็ได้ หรือไม่ก็เป็นคนที่เกิดวันจันทร์ก็ได้ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนดีๆนะคะ หลุดจากปัญหาเดิมๆ อืม ไพ่ขึ้นมาดีมากๆ คุณอาจจะได้เจอกับ สมัยวันวาน อาจจะอาจจะเป็นคน คนรักเก่าที่เก่านานมากตั้งแต่สมัยเด็กก็ได้ อืม มีโอกาสที่จะเจอกับคนคนนี้ เขา มีความคล้ายกับคุณ เป็นคู่ศีลเสมอกันก็ได้ เป็นชาวธาตุไฟ เป็นคนที่หลุดจากปัญหา ในเรื่องของการเงิน เขาเป็นคนที่สู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กเหมือนคุณก็ได้ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ โอ้ ความเป็นคู่ขึ้น เขาเป็นราชาถือเหรียญ ส่วนคุณเป็นราชินีถือเหรียญ เป็นความคู่ควรกัน เขาเป็นคนที่อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน เป็นคนที่มั่น มั่นคงมั่งคั่งในเรื่องของการเงิน เป็นคนที่หัวดีหัวไว แล้วก็เป็นคนที่มองโลกในเรื่องของตรรกะและเหตุผล เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของความรักด้วยเหมือนกันนะคะ โอ้ เป็นคู่แท้ของคุณค่ะ อืม อาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้ เป็นคนที่อารมณ์ดี เป็นคนที่จริงใจค่ะ แล้วก็ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ มีนกรกฎพิจิก เป็นคนที่จะมาเติมเต็มความรักให้คุณ อะไรที่มันขาดหายไปก่อนหน้านี้ เขาสามารถที่จะเติมให้คุณได้ แล้วก็พากันสู่ความร่ำรวยด้วยนะคะ มั่งคั่ง มั่งคั่งร่ำรวย เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคอีกหนึ่งคู่นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ คุณจะได้เจอกับคนที่ถูกใจก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ คุณน่าจะเจอกับสถานการณ์ที่แบกรับภาระคนเดียว หรืออยู่ในช่วงที่คุณห่างๆกันก็ได้ เพราะคุณจะต้อง อืม เหมือนอาจจะเดินทางบ่อย แล้วก็อยู่ใน energy ที่ต้องทำงานเยอะมากๆ หรือคุณอาจจะอยู่กันคนละประเทศเลยก็ได้ อืม คุณอาจจะต้อง มันมีงานเยอะอะค่ะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ การงานของคุณกำลังไปได้ดี แต่อาจจะต้อง อาจจะต้องอยู่ไกลกัน เขาคนนี้ คนที่คุณดิวด้วย เขาก็เป็นคนที่น่ารักนะคะ ซื่อตรง ซื่อสัตย์กับความรักครั้งนี้เหมือนกัน เขา หวงแหนคุณมากๆ ไม่อยากให้คุณไปอ่ะ แต่มันก็ต้องปล่อยให้ไปเนาะ เขาเป็นคนใจดีค่ะ ความรักครั้งนี้มันก็ยังไปต่อได้สวยๆ แล้วก็มีความรักที่มั่นคง บางคนบางท่านอาจจะมีในเรื่องของ การผูกมัดกัน คุณอาจจะเจอกันทางออนไลน์หรือความสัมพันธ์นี้มัน เหมือนปิดกั้นกับ บล็อกปิดกั้นในเรื่องของความทุกข์ อาจจะโฟกัสกันทั้งคู่ หมายถึงว่า มีเรื่องต่างๆนานาเข้ามา ให้คุณได้รู้ให้คุณได้เห็นแต่เหมือนคู่ของคุณเอาซาวเบลมาปิดหูคุณอะ เพื่อที่ให้คุณจะไม่ได้รับฟังคนพวกนั้น ปิดกั้นความ ความคิดเห็นรอบด้าน แล้วก็โฟกัสกับคุณทั้งคู่ ตอนนี้มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคค่ะ เป็นความมั่นคง คุณจะได้รับรางวัลจากการที่คุณเป็นคนที่ซื่อตรง ซื่อสัตย์ แล้วก็ เป็นอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ คุณอาจจะเจอกับการ บททดสอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากจักรวาลแล้ว ว่าคุณ ว่าคุณทั้งคู่คือคู่แท้กันจริงๆ เพราะว่าคุณอาจจะเจอปัญหาที่มัน รายล้อมเข้ามาก่อนหน้านี้เยอะมากๆ ปัญหาการงานการเงิน ปัญหาของระยะทางความรักที่มันไกลกันหรือต่างๆนานาการคิดมากการเครียดการผิดหวังสิ้นหวัง เจอเข้ามาหมดแล้ว ตอนนี้คุณอยู่ในโหมดของ ความมั่นคงในเรื่องของความรัก อะไรก็เอาคุณไม่ลง คือเป็นคู่ที่แบบ เข้าใจกันนะ คุณรักกันด้วยความเข้าใจ การเห็นอกเห็นใจหรือไม่ก็ เป็นความรักที่มัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน มองโลกกัน มองโลกในแง่ดี แล้วก็ไว้ใจซึ่งกันและกัน มันจึงนำมาซึ่งความสำเร็จในเรื่องของความรัก คุณจะได้รับรางวัล รางวัลนั้นอาจจะเป็นการแต่งงานหรือ การจบปัญหา ปลายทางคือความสุข The Wheel of Fortune ต่อจากนี้ไป ชีวิตคู่ความรักของคุณกำลังจะไปในทิศทางที่ดี มีทรัพย์มีโชคเข้ามา มีเงินมีทองเข้ามา มีความสุขความสมหวังเข้ามา บางคนบางท่านได้เริ่มทำกิจการใหม่ มีการเปิด ร้านร่วมกัน หรืออาจจะทำธุรกิจร่วมกันแล้วปังมาก คุณจะได้รับการสนับสนุนกัน แล้วก็ได้รับคู่ค้าคู่ขายที่ดี เป็นคู่ทรัพย์คู่ เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคจริงๆค่ะ เป็นเป็นช่วงที่คุณคาดหวังไว้ว่าความรักของคุณจะสงบสุขแล้วก็มีความสุข คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ มันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน ไม่ ไม่ช้าไปกว่านี้ ใครที่เคยทำร้ายคุณหรือเคยทำให้คุณผิดหวังหรือมาสกัดดาวรุ่งในเรื่องของความรักจากคู่ของคุณกับคู่ของคุณ เขาจะเจอกับบททดสอบของจักรวาล ก็คือเขาจะได้รับกรรมนั้นตอบแทนไปเหมือนกัน คุณจะเดินสู่เส้นทางของความสำเร็จความสดใหม่ การได้เป็นที่ยอมรับการมีความสดชื่นในเรื่องของความรักที่มันเต็มอิ่ม มีความสดชื่นในเรื่องของการใช้ชีวิต คุณจะเป็นผู้ชนะในเรื่องของการ มีความรักที่ดี ค่ะ แล้วก็ความรักของคุณก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆไม่มีใครสามารถที่จะมาบั่นทอนหรือทำลายชีวิตคู่รักของคุณได้ ไม่มีใครที่จะมาทำร้าย ตัวคุณได้เพราะคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งคุณ ไม่รับฟังใคร ไม่มีใครมาเป่าหูคุณได้หรือมายุแยงตะแคงรั่วคู่ของคุณได้คุณมั่นใจในคู่ของคุณแล้วก็ มันประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรอีกคะความรักของชาวลัคนาราศีมีนความรักของคนมีคู่ จะมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยถึงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามา การได้รับข่าวดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณอาจจะได้แต่งงานหรือคุณอาจจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามา คู่ทรัพย์คู่โชคค่ะ ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งรวยทำมาหากินคล่องมากๆเลยอ่ะอืมแล้วก็มีโชคดีเข้ามามีข่าวดีเข้ามา หมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกคุณอาจจะได้ข่าวดีจากความฝันก็ได้นะคะ เป็นความรักที่มันจริงใจเป็นความรักที่หนึ่งเดียว เป็นความรักที่เป็นคู่แท้คู่โซเมตจริงๆนะคะคู่ทรัพย์คู่โชค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ชุดนี้จะบอกอะไรคุณความรักชาวลัคนาราศีมีน ในเดือนสิงหาคมไพ่ชุดนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณคะ สดชื่นออกมาอีกแล้ว ความรักที่สมหวังการได้ ดีใจบางคนบางคู่ถ้าถ้ามีคู่แล้วอยากมีบุตรคุณจะได้มีบุตรนะคะ ใจดีและความเป็นแม่ความซื่อตรง การชั่งใจการอยู่ด้วยด้วยพื้นฐานของความซื่อตรงความซื่อสัตย์ มันจะก่อเกิด ชีวิตที่ดีๆ ความอุดมสมบูรณ์การได้กินดีอยู่ดีได้ทั้งโภคทรัพย์แล้วก็ได้ ในเรื่องของเงินทองที่มันจะอุดมสมบูรณ์มากๆเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคจริงๆค่ะ ฝันที่เป็นจริงคุณอาจจะฝันไว้ก็ได้ว่าอยากมีความรักที่มีความสุขพร้อมสรรพในทุกๆอย่างแล้วก็อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็กินดีอยู่ดีอิ่มหนำสำราญแบบนี้ก็ได้นะคะ ได้ถึงเวลาที่คุณจะได้หยุดพักพักจาก พักจากในเรื่องของประเด็นปัญหาต่างๆนานาที่เข้ามาเนาะชีวิตกำลังเข้าสู่การพักผ่อน อยู่ในโหมดของความสบายใจอยู่ในโหมดของความแบบชิลๆกับในเรื่องของปัญหาที่จะเข้ามาแล้วก็หมดปัญหาด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับไพ่สำรับนี้ค่ะ Friend คุณจะ คุณจะมีคู่รักแล้วก็เป็นเพื่อนไปด้วยนะคะ เป็นทั้งเพื่อนทั้งคู่รัก ไม่ต้องคาดหวังกับชีวิต เพราะว่าชีวิตมันมันจะไปของมันเองเหมือนกับถูกลิขิตไว้หมดแล้ว เคลม บางคนบางท่านมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณเชื่อในตัวเองว่ามันจะผ่านไปได้ เพราะว่า คุณมีเกราะป้องกันจากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ passion หัวใจคุณแกร่ง ไม่มีปัญหาอะไรที่จะมาทำร้ายคุณได้ Release ปล่อยวาง คุณมองโลกในมุมมองใหม่ มอง มองโลกในเรื่องของความรักในมุมมองต่างออกจากคนอื่น คุณมี passion คุณมีปกเกราะป้องกัน ความรักของคุณทั้งคู่สามารถที่จะผ่านเรื่องราว toxic ทุก ทุกๆอย่างหรือปัญหาทุกๆด้านไปได้ ก่อนหน้านี้ก็มีนะปัญหาที่มันเข้ามาแต่คุณทั้งคู่ฟังกัน คุณเป็นทั้งคู่รัก เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคู่คิด เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งแม่ในตัวคนเดียวกัน คุณสามารถที่จะคุยกันได้ แล้วก็สยบปัญหาทุกอย่างได้ ปัญหากำลังถูกคลี่คลาย ตะวันกำลังฉายแสง คุณกำลังจะส่องแสงให้กันและกัน Possibility คุณอย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมด อืม ความรักของคุณจะสู่เส้นทางเดียวกัน คุณก็คือเกราะป้องกันของกันและกัน ไม่สามารถที่จะมีใครมาแทรกได้ ถ้าคุณไม่เปิดประตูออกไปให้คนอื่นเข้ามา บางคนบางท่านมีปัญหามือที่สาม นั่นคือคุณเปิดประตูให้คนที่สามเข้ามาเอง คือ ถ้าคุณไปกดดันหรือไปขังใครไว้สักคนหนึ่ง เขาจะพยายามที่จะออกมา แต่ถ้าคุณ ไม่กดดัน ไม่ทำกรงขังเขา ถึงเวลาวันหนึ่งเขาจะรู้ได้ด้วยตัวเอง จากจิตวิญญาณว่าเขาควรทำยังไง เขาควรเป็นใครในชีวิตนี้ ในการที่จะเป็นคู่รักกับคุณ เขาจะต้องทำยังไง มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ ถึงเวลาอิ่มตัว คู่ของคุณจะรู้ว่าคนที่ไม่หายไปไหนเลย เมื่อตอนที่มีความทุกข์ที่สุด ก็คือคุณ ก็คือคนที่อยู่ข้างเขาณตอนนี้ อืม มันจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ไปทำให้เขารู้ภายในอ่ะ รู้ passion รู้ภายในจากจิตวิญญาณของเขาเองว่า คุณคือพื้นที่ปลอดภัยที่สุดที่เขาควรจะต้องอยู่ ควรจะต้องรักษาไว้ อืม นั่นนั่นคือเกราะป้องกันในเรื่องของความรักที่ดีที่สุด คุณเหมือนปลงได้ คุณอยู่ energy ใน energy ที่ปลงได้ แล้วก็รู้สึกว่า มันไม่ต้องยึดถืออะไรเลย มันก็มีความสุข ทุกๆอย่างเป็นไปตามวิถีของมัน เราไม่สามารถไปกฎเกณฑ์อะไรกับมันได้ เราไม่สามารถควบคุมหรือกักขังมันได้ เราแค่ทำทุกวันให้ดีที่สุดก็พอ ไม่ต้องคาดหวังกับอะไรทั้งสิ้น คุณจะเป็นคนที่สบายใจที่สุด และก็มีความสุขที่สุดนะคะ ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ก็ประมาณนี้ คุณจะมีความรักที่ดีมากๆนะคะ อืม จากไพ่ที่ขึ้นมา passion ของคุณ คุณมีหัวใจที่แข็งแกร่งมากๆ คุณจะไม่ย่อท้อต่ออะไรเลย อุปสรรคที่เข้ามาคือ มันไม่ได้ใหญ่ไปกว่าตัวคุณเนาะ คุณสามารถที่จะแก้มันได้ บางครั้งบางทีคุณก็ถ้ามันยังแก้ไม่ได้ก็ปล่อยมันไว้ตรงนั้นก่อน แล้วฟื้นฟูจิตใจตัวเองก่อน เมื่อคุณจิตใจเข้มแข็งพอ เราค่อยกลับไปแก้ปัญหาก็ไม่สาย ทุกๆอย่างมีทางออก ถ้ามันแก้ไม่ได้จริงๆ ก็แค่ปล่อยมันไป แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีสิ่งที่มาทดแทน อาจจะเป็นในด้านอื่นๆก็ได้ อาจจะไม่ใช่ความรัก อาจจะเป็นการงานที่มั่นคง หรืออาจจะเป็นการงานการเงินที่ปังมาก การเงินที่เป็นโชคลาภเข้ามาอะไรประมาณนี้ก็ได้ มันจะมีสิ่งทดแทนเข้ามาทำให้คุณใจฟู แล้วก็เป็นการฮีลใจจากจักรวาลอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิง แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิง หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะ ทางช่อง Super Thanks ก็ได้นะคะ คลิปนี้วันนี้ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ